มีคนนึงเป็นบาทหลวงมาก่อนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบาทหลวงมาก่อนโหยพีคโดดเด่นเรื่องของ
ใช่แต่ว่าเขา
tech มันเด่นยังไงคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องของ nichawong อีกแล้วนะคะ วันนี้นิพาวิทย์นะคะ ซึ่งตอนนี้ทำงานเป็น Vendor Manager อยู่ที่ Amazon นะคะ ที่เมืองซีแอตเทิลที่นี่เนี่ยแหละ แล้วก็จบ MBA เหมือนกันด้าน ที่ Carnegie Mellon นะคะ เดี๋ยวให้วิทย์แนะนำตัวก่อน
ครับชื่อวิทย์นะฮะก็ตอนปอตรีเนี่ยก็เรียนปอตรีที่อเมริกาเหมือนกันชื่อ Wesleyan U ก็เรียนสาย Econ กับ Math
อืม
แล้วก็ไปทำต่อที่ Asset Management แล้วก็ tranship มาที่ Carnegie Mellon เพราะว่าอยากทำอะไรที่มันใกล้กับcustomer มากกว่ามากขึ้น Carnegie Mellon ก็ดังเรื่อง Tech พอสมควรนะครับ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็สมัครแล้วก็ได้มาทำ Senior Vendor Manager ที่ Amazon
โอเค ก็คือจบเศรษฐศาสตร์มาไปทำงานด้าน asset management เดี๋ยวเราจะถามกันต่อเรื่อง asset management แล้วก็เปลี่ยนสายอยากเปลี่ยนสายละก็เลยมาเรียน
อืม
MBA แล้วตอนนี้ก็เลยได้มาทำงานที่ Amazon ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจาะลึกในชีวิตวีดว่าแต่ละช่วงเนี่ยตัดสินใจยังไงเนาะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จริงๆวิดีโอนี้ทำมาก็คือ MBA สาย tech นะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่า อยากสนใจด้าน tech อะค่ะต้องไปเรียนที่ไหนCarnegie Mellon ก็เป็นที่หนึ่งที่ค่อนข้างดังเรื่อง tech เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยววันนี้ให้วิทย์เล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเอาเริ่มกันที่ asset management ก่อนตอนนั้นที่ทำ asset management เดี๋ยวเล่าภาพใหญ่ๆนิดนึง น้องๆอาจจะยังไม่รู้จักว่า asset management อะคืออะไร
อืม ได้ก็คือ asset management เนี่ยก็ค่อนข้างตรงกับที่เรียนมาเลยเนาะ asset management ก็เหมือนกับเอาเงินของผู้ลงทุนเนี่ยมาช่วย manage ให้คือผู้ลงทุนบางคนก็อาจจะไม่มีเวลามานั่งดูตลาด หุ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะขนาดนั้นก็เราก็เอามา manage ให้
อืม
โดยคิดค่า commission อะไรนิดหน่อยตามภาษาไป
ก็คือพวกกองทุนที่นักลงทุนส่วนมากซื้อกันนะคะ
ใช่
หรือว่าอีกอย่างที่เรียก wealth management ทั้งหลายที่ว่ามาไอ้นี่ให้ก็เหมือนกัน
ครับ
แล้วตอนนั้น role ของวิทย์เป็นอะไรเอ่ย
อืม role ตอนนั้นเป็น economist เนาะเหมือนกับชื่อจริงๆก็คือ
อืม
macro analyst แหละเหมือนทำเกี่ยวกับช่วย ผู้จัดการกองทุนเนี่ย ตัดสินใจในด้านของพวก asset allocation แล้วก็ในด้านของ macro economic ต่างๆพวกแบบเศรษฐกิจการ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ในภาพกว้าง
ก็คือ Fund Manager นะคะ ก็คือเป็นคนที่ดูแลกองทุนนั้นๆนั่นแหละ แล้วเขาก็ต้องใช้ข้อมูลจากหลายๆส่วน ซึ่งส่วนหนึ่งที่ต้องประกอบการตัดสินใจว่าจะลงทุนอะไรเนี่ย ก็คือภาพกว้างว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งวิทย์เป็นคนช่วยมองตรงนั้น เพราะว่า
ใช่
จบเศรษฐศาสตร์มาก็จะรู้และเข้าใจว่ากระบวนการเศรษฐกิจเนี่ยมัน work ยังไง
ประมาณนั้น
แล้วตอนนั้นทำงานเราเป็นยังไงบ้างแบบทำไปกี่ปีแล้วทำไมรู้สึกว่าเอ้ยอยากไปเรียนต่อ
ก็ตอนนั้นทำไปค่อนข้างนานสำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่เนาะทำไป3ปีได้
อืม อืม
แต่ว่าคิดว่าเป็นการทำงานที่เซิร์ฟกับ internal customer มากกว่าก็คือเซิร์ฟกับ
อืม
fund manager
อืม
มากกว่าแต่ว่าอยากทำอะไรที่มัน ใกล้ชิดกับ end customer มากขึ้น
อ่า
ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่คิดว่าเออเราอยากจะ shift สายนะซึ่งหนึ่งใน industry ที่ใกล้กับ customer มากๆก็คือ tech เป็น industry ที่กำลัง มาแรงด้วยเหมือนกันช่วงนั้น
อืมก็คือเหมือนทั้งอยากสลับ role แล้วก็เหมือนอยากสลับ industry คือแบบไม่ได้อยากจะอยู่ในวงการธนาคารหลักทรัพย์แล้วอยากจะแบบ
อืม
เข้าใกล้ทางด้าน tech มากขึ้น
ใช่ประมาณนั้น
อะไรทำให้สนใจด้าน tech
ก็คือแบบมันเป็น industry ที่ก็โตเร็วมากเนาะ
อืม
สองก็คือเราสามารถที่จะ relate กับมันได้มากกว่าก็คือแบบเหมือนกับเราใช้แอปเราใช้นู่นนี่นั่น
อืม
เฮ้ยเราเห็นว่ามันเจ๋งดีว่ะแบบอันนี้มันทำอย่างนี้ก็ได้หรอหรือว่าอย่าง
อ่า
Uber อย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็คงไม่มีใครคิดว่าทำได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็
อ่า
มันก็ pick up ขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบจะมา replace หรือ disrupt ธุรกิจที่มีอยู่ในปัจจุบันได้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเออมันเจ๋งดี
อืม อืมก็เลยชอบเพราะรู้สึกว่าใกล้ชิดอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ใช่
แล้วเสร็จแล้วก็เลยเลือกที่จะเรียน MBA จริงๆถ้าจะไปต่อสมมติว่าอยากแบบทำงานด้าน tech อะจริงๆมีหลายสายให้ไปเหมือนกันอยากเรียนต่ออะไรก็ได้
อืม ใช่
ทำไมถึงต้องเป็น MBA
ก็เรามาจากตอนนั้น logic ก็คือเรียนทางด้านเศรษฐศาสตร์มาก่อนเนาะ
อ่า
เราก็คือ มีสองทางทางหนึ่งก็คือ MBA อีกทางหนึ่งก็คือไปเรียน MS ไปเลยพวกสายพวกน่าจะเป็น Data Science หรือว่าอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
ซึ่งคิดว่า เรามีพื้นฐานที่ค่อนข้างแบบเยอะในด้านของ
business
business economics ใช่แล้วก็คิดว่าในการที่
อ่า
จะ shift ไป tech เลยเนี่ยมันอาจจะยากกว่า
อ่าก็เลยเหมือนเอาจุดแข็งตัวเองมาดีกว่าเพราะว่าจบ
อ่า
econ มามันเข้ากับสาย
ใช่
business มากกว่าถ้าเราไปต่อ data science เนี่ยมันก็แบบเหมือนเราต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ก็คือไม่มี background ในการ coding หรือว่าอะไรมาก่อนเลย
อืม
อืม
อืมโอเคเราก็เลยเลือกเรียน
ประมาณนั้น
MBA แล้วตอนนั้นเลือกมหาลัยยังไงหาข้อมูลยังไงบ้าง
โอ้ตอนนั้นก็ เอ่อ list ออกมาก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ดู list out มหาลัยที่หนึ่งก็ดูว่าดังในด้านไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งบางมหาลัยก็ดังในด้านของ
อืม
social good เนาะอันนั้นก็apply ไปเหมือนกันแล้วแต่ว่าบางมหาลัยก็ดังในด้านของ tech ซึ่งก็สนใจเหมือนกัน แล้วก็ มาได้ที่ Carnegie Mellon ซึ่งก็ดัง tech ก็เลยเลือกมาพอดี
อ่าโอเคทีนี้ วิธีการสมัครเราพูดไปเยอะแล้วในหลายคลิปเพราะฉะนั้นสามารถไปดูคลิปอื่นๆได้เพราะว่าวิธีการสมัคร
อืม
MBA เนี่ยเหมือนกันทุกโรงเรียนนะคะ
อืม
ทีนี้อยากฟังประสบการณ์มากกว่าว่าเออมาเรียนที่ CMU หรือว่า Carnegie Mellon เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็ เป็น cohort ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่า MBA ส่วนใหญ่ก็สักแบบอาจจะ on average 500 คนต่อปีอะไรเงี้ย
อ่าแล้วแต่โรงเรียนเลยอืม
ใช่แล้วแต่โรงเรียนแต่ว่า Carnegie Mellon on เทียบกับ average แล้วก็ ค่อนข้างน้อยก็คือคลาสละ200 คน
อืมเล็กมากนะอืม
เล็กใช่เล็กมาก
เป็นยังไงรู้จักกันทุกคน
รู้จักกันเกือบทุกคนดีกว่า
อ่า
เพราะว่าก็จะมีเพื่อนบางคนที่ก็เอออาจจะเห็นหน้าแต่ว่าเขาไปคนละสายก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยขนาดนั้น
อืมแล้วส่วนมากคนใน200คนเนี้ยเขามาจากไหนกันบ้างคะ
อืม โอ้หลากหลายมากครับก็มาจากทั้ง finance เอย healthcare ก็มี มีคนนึงเป็นบาทหลวงมาก่อนก็มีอะไรเงี้ย
เป็นบาทหลวงมาก่อนโหยพีคเออ
ใช่แต่ว่าเขาก็มีแบบ แบบเหมือนกับประสบการณ์ในด้านแบบอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นพวก oil and gas ก็มีอะไรเงี้ยบางคนจบ
โอเค
PhD มาแล้วก็มาเรียน
โอเคก็เรียกว่าหลากหลายมากๆภายใน200คนนั้นแล้วก็เราส่วนมากเป็นอเมริกันหรือว่าแบบนักเรียนต่างชาติเอ่ย
อืม ใช่ อืม นักอเมริกันสัก60%มั้งต่างชาติ40%ก็ถือว่า
โอเค ก็ปกติ
ก็ปกติเนาะ
เทียบเท่ากับ MBA ที่อื่นประมาณ 40%นะคะส่วนมาก MBA ที่อเมริกาแล้วจุดเด่นของTepper
ใช่
Carnegie Mellon เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องก็อย่างแรกก็คือแบบอาจจะ cohort มันเล็กเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันก็แบบรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ย
อืม
willing ที่จะช่วยเราแบบ มากๆเลยในการแบบไม่ว่าจะฝึกซ้อมสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเรื่องเรียนไม่ว่าจะทุกอย่างคือแบบมันไม่ใช่
อืม
competitive environment แต่ว่ามันเป็น
อืม
supportive environment มากกว่า
อืม
ที่จะแบบเราอยากเห็นเพื่อน succeed นะแล้วก็ช่วยอะไรเงี้ย
อืม
คิดว่าอันนี้มันเป็นแบบ unique มากว่าโอเคเราพร้อมที่จะช่วยกันในฐานะของคนที่อยู่ใน U เดียวกันเลยอะไร
อืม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 แล้วในเรื่องของคลาสล่ะเห็นบอกว่าโอเคโดดเด่นเรื่องของ
อืมอืม
tech มันเด่นยังไงคะ
ก็ ก็ Carnegie Mellon ก็ที่อย่างที่บอกไปก็คือมันดังเรื่อง tech เนาะติด top 2 ของ com sci
อืม
ก็อยู่กับ MIT
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมี คลาสหลายๆคลาสที่อย่างพวกแบบ Machine Learning หรืออะไรเงี้ยที่ Carnegie Mellon ดัง เราก็จะมีคลาสที่มันกึ่งคาบกึ่งระหว่างComputer
อืม
Science แล้วก็ Business ใช่
business อ่า
อย่างเช่นพวกแบบ Agile พวก
อืม
หลาย ๆ อย่างเนาะที่มันก็คาบกึ่งกันอยู่อย่างช่วง blockchain fintech อะไรเงี้ยซึ่งก็ได้มีโอกาสเข้าไปเรียนเหมือนกัน
อ่า
ซึ่งถ้าถามว่า Carnegie Mellon ย้อนกลับไปคือเขา advertise ตัวเองว่าเป็น intersection ระหว่างbusiness กับเทคโนโลยี
อืม
ของ Tepper เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกคลาส
อืม
ก็เคยได้ลง blockchain ไป
อืม
บล็อกเชนก็จะมีไม่ใช่เฉพาะเด็กใน Tepper ซึ่งเป็นเด็ก business อย่างเดียว จะมีคนที่มาจากหลากหลายสาขาเนาะมาจากข้างนอก
อืม
Tepper ด้วยก็พวกแบบ คนที่เรียน Computer Science มา คนที่เรียนInformation Technology มาจากโรงเรียน Heinz
อืม
ก็จะมาจากหลายโรงเรียนนะในคลาสใน blockchain class เนี่ยก็จะมีทั้ง
อ่าอ่า อืม
business student มีทั้ง computer science ก็มีทั้งinformation technology ที่มาจาก Heinz เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในคลาสอย่างเช่นคลาส
อืม
blockchain ที่เป็นแบบ เป็นคลาสที่แชร์กันระหว่างหลาย school
อืม
เราก็จะมีโอกาสในการ connect กับนักเรียนที่มาจากโรงเรียนอื่นด้วย
อืม
หมายโรงเรียนอื่นหมายถึงโรงเรียนอื่นภายใน Carnegie Mellon
คณะอื่นๆอ่าโอเค
ใช่คณะอื่นๆเขาเรียกว่า school setting เนี่ยมันก็จะทำให้เราเรียนรู้ soft skill ในการที่จะแบบประสานงานหรือว่าทำงานร่วมกับ
เพราะต้องทำงานกลุ่มอะไรอย่างนี้
คน ใช่งานกลุ่ม
ซึ่งมาจากหลากหลาย background ไม่ใช่แค่ในเด็ก MBA ด้วยกัน
ถูก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกับเด็ก
อ่า
business ทั่วไปก็โอเคความคิดอาจจะคล้ายกันอยู่
มันมันเออมันคุยกันง่ายหน่อยอ่า
ใช่ แต่ว่าพอคุยกับคนที่เรียนคอมมาเนี่ยมันก็จะแบบต้องมานั่งจูนกันแล้วว่า
คนละภาษานิดนึง
ใช่ว่าเขาคิดยังไงเราคิดยังไงแล้วเราจะทำงานต่อไปกันยังไงซึ่งมันเป็น
อ่า
environment ที่คล้ายกับ environment ในการทำงานของจริงนะซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับ
อ่า ที่โดดเด่น
ใช่
โอเค ได้จริงก็คือสำหรับน้องๆที่ไม่รู้เนาะก็คือ Carnegie Mellon เป็นมหาลัยที่ดังมากๆในเรื่องของวิศวะนะคะทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแบบ จุดเด่นของเขานะถ้าเกิดมาเรียน MBA ที่นี่ก็คืออย่างที่วิทย์บอกคือเหมือนมีโอกาสได้เอาคณะวิศวะที่ดังๆมาเปิดวิชาแล้วก็หลายๆคนเนี่ย
อืม ใช่
เข้าไปเรียนด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ก็เลยนับว่าเป็นจุดเด่นแล้วมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันด้วย ซึ่งอันนี้ก็คิดว่า unique เนาะก็อาจจะแตกต่างจาก MBA ที่อื่นเหมือนกัน
อืม
โอเค ทีนี้เรียนมาแล้วรู้สึกว่ามีจุดด้อยอะไรบ้างที่แบบอยากให้มหาลัยพัฒนา
ก็จุดด้อยบอกก่อนว่า Carnegie Mellon ก็อยู่ที่พิตสเบิร์กเนาะ
อืม
และพิตสเบิร์กก็ไม่ใช่เมืองที่ใหญ่มาก
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือ networking opportunity มันก็มีแหละ แต่ว่าถ้าเรียนสาย finance หรือว่าถ้าอยากทำงานด้าน finance อาจจะไม่ใช่ที่ที่อาจจะไม่เด่นคอร์สก็มีหลายคอร์สที่เขา strong อยู่เนาะแต่ว่า networking opportunity เพราะว่า
ทันอืม
คนที่เรียนจบ Tepper ไปเนี่ย MBA เขาก็แบบ ใน finance อาจจะไม่ได้มีเยอะ เพราะฉะนั้น networking opportunity ก็อาจจะน้อย
อืม alumni ก็จะน้อยหน่อยมันจะยากขึ้นในเรื่องของการหางานเพราะว่า networking มันช่วยมากๆในการหางานที่นี่
ใช่ ใช่ ถูกประมาณนั้นในแง่ของ finance เนาะแต่ว่าในแง่ของ
อืม
tech เนี่ยแบบก็มีเยอะอยู่
ก็ค่อนข้าง strong
ค่อนข้าง strong
แต่ว่าตัวเมืองเนี่ยก็คือไม่ได้มี headquarter อยู่เยอะแต่ก็อาจจะมีผลในเรื่องของ
อืม
networking กับบริษัท tech เหมือนกันไหม
บริษัท tech เพราะในการที่ Carnegie Mellon มันดังเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อเขาก็เลยเหมือนมา
recruiter กับเขาเรียกว่าอะไร career service ก็จะมีแบบติดต่อกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมา recruit อยู่แล้ว
อ่าโอเค โอเคงั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลว่าแบบเมืองอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเพราะว่าเขามาหาเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วโอเคทีนี้โอเคบรรยากาศตอน
ใช่ ใช่
Carnegie Mellon หมดไปละจริงๆนิดนึงมี moment ที่ประทับใจไหมรู้สึกว่าแบบประทับใจที่สุดใน Carnegie Mellon ก่อนที่เราจะย้ายไปในเรื่องของการทำงาน
ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบการที่ นักเรียนก็อยู่ด้วยกันเนาะเมืองก็ไม่ได้เมืองใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วเวลาแบบ มีนัดอะไรกันก็จะแบบ รู้สึกว่าอบอุ่นมากกว่าอาจจะ ในเมืองใหญ่ๆหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับเพราะก็เคยไม่เคยเรียนอยู่เมืองใหญ่แต่ว่าก็ มีการแบบนัดเจอหรือว่า
House Party อะไรอย่างงี้นะ
house party หรือว่า potluck อะไรค่อนข้างบ่อยก็ชอบตรงนี้
อ่าโอเคก็คือทั้งเมืองเนี่ย
ใช่
hang out กันเอง
ประมาณนั้น
<laughs> เพราะว่า โอเคก็คือใกล้ชิดก็เลยประทับใจที่แบบ
อืม
cohort เล็กนะคะส่วนมากก็จะสนิทกันมากกว่าถ้าเป็นโรงเรียนที่คลาสใหญ่ๆ900คนอย่างของนี้เนี่ยก็จะไม่ได้สนิทกันทุกคนด้านนี้ก็จะน่าจะใกล้ชิดกันมากกว่า
ใช่ อืม
ทีนี้ย้ายมาในเรื่องของการหางานบ้างก็คือตรงเป้าเลยเนาะเพราะว่าวิทย์อะเหมือนมาที่นี่เพื่ออยากย้ายสายมาทำงาน tech จบมาปุ๊บก็ได้มาทำงาน Amazon ตอนนั้นแบบรู้สึกว่าบรรยากาศการหางานอะเป็นยังไงบ้างแล้วมีเทคนิคยังไงบ้าง
เอาจริงๆที่ Amazon ตอนแรกก็สัมภาษณ์ consult ก่อนเนาะเพราะว่าคิดว่าหลายคนแนะนำให้ลองสัมภาษณ์
อืม
consult ดูก่อนเพราะว่ามันเป็นการฝึก ในการ structure ความคิดของตัวเองในการ present ไอเดียของตัวเองออกมา
อืม Case interview อืม
ใช่ซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำว่าถ้าอยาก สัมภาษณ์งานการ ฝึก case interview ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็ไม่ได้เนาะ
อืม
consulting แต่ว่าก็ไม่คิดว่าอยากทำ consulting อยู่แล้วก็ ตอนนั้น Amazon เหมือนกับ resume ของตัวเองมันไปอยู่ใน resume book ของโรงเรียนพอดีแล้ว
อืม
Amazon เขาเหมือนกับชอบหรือว่าอะไรแล้วเขาเลย reach out มาหาเรา
โอ้โอเคอลังการมากนะคะแบบนี้
ก็ ตอนนั้นแบบ
คิดว่าเขาประทับใจอะไรในตัวเรา
ก็อาจจะ ในแง่ของ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง data oriented เนาะเพราะว่าทำงานในสาย finance มาก่อนแล้วก็ทำงานกับ data ค่อนข้างเยอะ
อ
แล้วก็มีประสืบการณ์มีส่วนในการทำโปรเจกต์ที่เป็น
ม
digital innovation ของบัวหลวงด้วย
อ่าโอเคก็อาจจะแบบไปตรงกับความต้องการของเขาอะไรอย่างนี้
ก็เลย ใช่
อืม
ประมาณนั้นเขาเลยตอนนั้นเนี่ย reach out มาคือไม่ได้ reach out มาหา มาเพื่อสัมภาษณ์ด้วยซ้ำนะ reach out มาเพื่อแบบเออคุณสนใจอยากไป office hour หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาวันนี้วันนี้นะอะไรเงี้ย
อ
เออืก็เลยลองไปดู
ม อืม
แล้วคุยแล้วเอ้ยรู้สึก คนที่เขามาคุยด้วยที่เป็น alumni เขาก็แบบเหมือนกับ
น่ารักดี
น่ารักดีแล้วก็มี background ที่คล้ายๆกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออลองสมัครดูดีกว่าเพราะว่ามันก็น่าสนใจดีอะไรอย่างนี้
อืมอืม อ่า
แล้วพอสมัครไปก็สัมภาษณ์ตอนแรกยังไม่ได้สัมภาษณ์ตอนแรกต้องทำข้อสอบก่อนข้อสอบเสร็จแล้วถึงได้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็จะเป็นแบบ
เออ
สัมภาษณ์4ครั้งครั้งละ45นาที back to back เนาะก็คือใช่ก็คือออกมานี่ปวดหัวเลย
ต่อกันหมดเลย เอองงเลย4 ชั่วโมงผ่านไปอืม
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อืมโอเคแล้วก็มีเทคนิคการสัมภาษณ์งานไหม
เทคนิค ในการสัมภาษณ์งานก็ เอิ่ม หนึ่งคือฝึก structure ความคิดตัวเองฝึก consulting สองคือที่คิดว่าช่วยได้ของ Amazon เนี่ยมันก็จะดังในเรื่องของ leadership principle เนาะ14 อย่าง
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็แบบ เป็นอีกในแง่หนึ่งเนาะเป็นฝึก ให้เราคิดเกี่ยวกับ behavioral ฝึกเราให้ตอบคำถามประเภท behavioral ต่างๆซึ่งอันนี้เนี่ยก็ฝึกอยู่มีพอมีเวลาประมาณ2-3อาทิตย์ในการฝึกก็พยายามที่จะลิงก์principle
อืมอืม
ของสิ่งที่เราคิดว่าบริษัทเขาโฟกัสเนี่ยกับ experience ของเรา
เรื่องราวของเราอืม
ใช่เพื่อที่จะเล่าออกมา ได้เวลาที่จะสัมภาษณ์จริง
อืมโอเคอันนี้ก็มีพูดไปแล้วในคลิปก่อนๆเหมือนกันนะตอนนั้นมีสัมภาษณ์นนท์เป็น Product Manager ก็
ๆอืม
ที่ Amazon นะคะคือเขาเน้นเรื่อง leadership principle มากๆเขาจะมีประมาณ14ข้อใช่ไหม
ใช่
ที่เขาเหมือนใช้ไกด์ในการทำ business ของเขาตัดสินใจทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วตอนสัมภาษณ์เขาจะ test
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมเรื่องไปอย่างที่วิทย์บอก
ใช่
อืมโอเคซึ่งตำแหน่งที่ตอนนั้นวิทย์สมัครก็คือเป็น Retail Leadership Development Program
ใช่
ก็คือเป็นโครงการ rotational ของโปรแกรมของ Amazon
ของ Amazon
ซึ่งส่วนมากก็จ้างเด็ก
อืม
MBA ไปเยอะมากๆนะคะ เพราะ Amazon ก็เป็น top hire ของเด็ก MBA เลย
ใช่
แล้วตอนนั้นสุดท้ายได้มาทำงานเป็น Vendor Manager อันนี้มีที่มาที่ไปยังไง
อืม
ทำไมถึงได้มาเป็น Vendor Manager
ดูทางด้านของ Product Management มาก่อน เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรที่
อ่า
ดูเป็น good transition เนาะ RLDP ก็จะมีหลายสาขาหลายอย่างเนาะ
อืม
มีทั้ง product มีทั้ง category มีทั้ง vendor มีทั้ง in stock ซึ่งก็คือ in stock เนี่ยคือ operation ต่างๆมีทั้ง
อืม
marketing
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าเออมันก็ อยู่ใน range ของสิ่งที่เราสนใจเนาะก็เลยลองสมัครเข้ามาดูแล้วสมัครเข้ามาแล้วเขาจะให้เลือกทีหนึ่งว่าเราอยากทำอะไร
อืม อืม อืมซึ่งสุดท้ายก็ออกมาเป็น
อืม
vendor manager ซึ่งน้องๆอ่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าตำแหน่งนี้คืออะไรอธิบายนิดหนึ่งว่าหน้าที่ของ
อืม
vendor manager คืออะไร
Vendor management เนี่ยก็จะ มีหน้าที่หลักๆก็คือการ manage คู่ค้าของ Amazon
อืม
พวกคนที่จะเอาของมาขายต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูในด้านของ
อืม
ราคาดู cost ดู unit ดู deals ต่างๆที่จะทำให้ก็
อืม
win-win situation นะเนาะ win ทั้งกับ vendor ด้วย win ทั้งกับAmazon ด้วย
เหมือนช่วยให้เขาขายของได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีของมาขายบนแพลตฟอร์มตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่แล้วก็ take ownership ในP&L แล้วก็พวกแบบ metrics
Take ownership ใน P&L หมายความว่ายังไงเอ่ย
ก็พวกแบบสมมติช่วงนี้ top line top line ก็คือแบบพวกแบบ revenue ขายได้เยอะหรืออะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ทำได้ดีมันเป็นเพราะอะไรเขาจะถามออกมา
อ่า
แล้วถ้า ช่วงนี้เกิดปัญหาขึ้นมันเป็นเพราะอะไรเราต้องตอบได้แล้วเราต้องแบบมี action item ที่สามารถไป address ปัญหาต่างๆได้
อ่าโอเคก็คือเหมือนเป็นคนที่รู้และเข้าใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้นใน
อ่า
P&L ของ category นั้นๆ
ใช่ แล้วก็มี
อืม
responsibility ที่ ในการ drive สิ่งต่างๆ คือใน setting ของคนไทยอาจจะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าหลายคนอาจจะทำงานที่มันซับซ้อนกัน แต่ว่าอันนี้ ownership อันนี้ก็คือเราเป็นคนเดียวที่ดูในด้านนี้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีใครมาถามเรา หรือถ้ามีอะไรเรา จำเป็นที่จะต้องแบบ take ownership หรือว่า take responsibility ใน metrics ต่างๆ ที่เราcover อยู่
อืมโอเคก็คือเป็นตำแหน่งที่มีคน own คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดู P&L ซึ่งที่
ใช่
Amazon เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นแต่ละ category ซึ่งวิทย์เนี่ยก็เป็นของ
ใช่
category หนึ่ง
อืม
ก็จะมีคนเดียวที่ดูอันนี้
ใช่
โอเควันนี้เราก็ได้เข้าใจตำแหน่ง Vendor Manager ไปมากขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจว่าวิทย์ทำงานที่
อืม
Amazon เป็นยังไงบ้างนะคะสุดท้ายนี้ละกันให้ฝากถึงน้องๆว่าแบบ ใครก็ตามที่แบบสนใจมาเรียนต่ออะไรอย่างนี้
อืมก็ คนที่สนใจอยากมาเรียนต่อก็คิดว่าต้องดูก่อนว่าตัวเองอยากทำอะไร
อืม
อยากที่จะจบ MBA แล้วลองมองออกไป long shot เลยคือแบบอาจจะค่อนข้างคุ้นกับคำถามว่าโอเค where do you see yourself in like 2 years or 5 years อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคืออยากให้มันเป็นคำถามที่แบบสำคัญจริงๆแล้วก็อยากให้ คิด สักระยะหนึ่งอะเนาะเพราะว่าพอเวลารู้แล้วว่าตัวเองอยากทำอะไรเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ utilize resource ต่างๆที่ใน MBA สามารถ offer ให้เราได้ อย่างเช่นตอนแรกเข้า MBA ไปสนใจด้าน startup นะ เขาก็มี workshop startup นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลา ถ้าสมมติเราสนใจในด้านสตาร์ทอัพสมมติเป็นวิทย์เนาะ
อืม
เข้าไปมันก็จะมีแบบสามารถที่จะ connect กับคนอื่นได้เลย สามารถที่จะเริ่มทำโปรเจกต์ของตัวเองได้เลย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการ
อืม
ค้นคว้าตัวเองก่อน
อืม
อันนี้ก็เป็น lesson หนึ่งที่คิดว่าถ้าตัวเอง คิดมามากกว่านี้ก็อาจจะ สามารถที่จะ utilize หรือว่าสามารถที่จะ take advantage of resource ใน CMU ได้เยอะขึ้น
อืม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 อันนี้ดีมากๆเลยจริงๆสำคัญมากเพราะว่าเวลาใน MBA มันสั้นมากเลยเนาะแป๊บเดียวเราก็จบกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราอ่ะเข้ามาแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็จะมั่นใจได้ว่าเราเข้ามาตั้งแต่วันแรกอ่ะใช้ resource ในมหาลัยอ่ะคุ้มแน่นอนอะไรอย่างงี้เนาะโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทย์มากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เราในวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อืม ครับ